ตื่นแล้วเหรอ
นี่เรามาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
เราว่าเธอโดนมอมยา นี่โชคดีนะเนี่ยที่เราไปเจอเธอเข้า ไม่งั้นพรุ่งนี้ รูปเธอได้ไปอยู่ที่หน้าหนึ่งแน่
แล้ว นายรู้ได้ไงว่าเราอยู่ที่นั่นอ่ะ
อ๋อ พอดี เราเห็นเพื่อนเธอเช็คอินว่าอยู่ที่ร้านนั้นน่ะ แล้วก็ติดแท็กชื่อเธอไปด้วย เรา เป็นห่วงอ่ะ เลยตามไปดู
ขอบใจนะที่เป็นห่วงอะ
ไม่เป็นไร แต่ว่า ทีวี ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่วงนี้เธอไปทำบุญสะเดาะเคราะห์บ้างก็ดีนะ ทำไมมีแต่เรื่องอ่ะ
มันไม่เกี่ยวกับดวงอะไรทั้งนั้นหรอก ทุกอย่างมันมีคนกำหนดไว้แล้ว ตอนแรกเราก็คิดนะ ว่าเราจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับได้ตลอด แต่ตอนนี้เราไม่ไหวแล้วอะ เราเก็บมันไว้คนเดียวไม่ไหวแล้วอะ นายช่วยฟันมันหน่อยได้ไหมอะ ได้ไหม การที่พี่เลนตายอะ มันไม่ใช่เพราะว่าเขาอยากฆ่าตัวตายหรอกนะ ทุกอย่างมันเป็นแผน